ก็สวัสดีกันเลยครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กับช่องของผมคนดีคนเดิมนะแล้วก็อยู่กับน้องมาร์คแต่วันนี้ไม่มีสไปร์นะเพราะเกมนี้ได้แค่2คนใช่ไหมครับน้องมาร์ค
เออ
เราวันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า World of War Tank Blitz ใช่ไหม
เออ
น่าจะ Blitz ไหนเฮียกูข้างภาษาอังกฤษเกรด5น้อง <laughs> โคตรโหดเลยนะก็แบบว่าไม่ได้โดนจ้างมาแต่อย่างใดแต่กูอยากเล่นเองนะไอเกมเนี่ยนะก็ ถ้าอยากจ้างก็ inbox มาได้นะกูพูดไปง่ายเลยเฮียอ่ะปะพร้อมยัง
อ๋อดิ
มึงจะรถที่อะไร <laughs> สามลี
<laughs> เฮ้ยรถโหดอย่าดูถูกไอ้เหี้ย
หมายความว่าไงมีสองป้อมปืนวะ
ป้อมปืนเล็กกับป้อมปืนใหญ่
ไอ้ มึงหมายความว่าไงวะมันมีสองอันวะไอ้เหี้ยพร้อมเลย
พร้อมเลย
เอ้ยถึงเวลาลุยกันแล้วไป
มึงอยู่ไหนวะ
นี่เหรอน้องมึงเร็วอยู่เขาว่ากันนะ
เออเนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรช้าเลยไม่น่าขี่มาเลย
เว้ย ไอ้มากูเจอสองตัวตรงนู้นกำลังลุมA20อยู่ช่วยเขาได้ไหมมึงคิดว่า
ไหนวะ
กูต้องคืนวะกูมองไม่เห็น
เราลงจวดนะ
สจวดเลย
เออ
กูรอดูนะสจวดเอ๊ะ
จวด
นี่ไงเอาโดนดิเจ็บไหมอ่ะไอ้มาเลี้ยงกูมาเลี้ยงกูเอ้ยลุมมันลุมมันลุมมันเอ้ยกระตายแล้วกระตายแล้ว
จวดโดนกูไอ้เหี้ย
ดีดีดีไปลุมไอ้ลาโก้ไหมหรือชินูดี
แล้วเอาลาโก้กัน
มาลาโก้
เอาช่วยกูด้วย
เอ้ย มันไอ้ยำหนามันมีตะกออ่ะ
ไอ้เหี้ยรถกูหัน
เล่นตีนเลย
รถกูหันป้อมปืนไม่ได้ไอ้เหี้ย กูตายกูตาย
<laughs> เอ้ยตายแล้วจะพึ่ง
กูตายเหรอ
<laughs> เจาะยาง โอ้ยใครยิงกูโอ้ยไอ้ตัวแม่งขั้นยังไงเมื่อกี้อ่ะ มาเล่นกูเลย
นั่น กูบอกให้เอาลาโก้ก่อน
ไอ้เหี้ยมันลุมกูอ่ะ
อะไร
แต่เมที่เองเหรอ
เออ
กระจอนเชียว ไอ้กา
5 minutes later.
โก้ เร็วมากไอ มึงอะไรนะ A20 ป่ะโก้
A80
80 เลย
กูหันได้
<laughs> เมื่อกี้หาไม่ได้
เออ
มึงจะไปเอารถถังหาไม่ได้ทำเหี้ยอะไร
โอ้มันบอก tier 4นะเว้ย
มันโมยอ่ะมันหลอกไง
SOS
มึงแม่งโคตรท่า <laughs> มึงจะไอ้ตัวเองทำเหี้ยอะไรไปมา
SOS
ตามกูมาโอ้ ตายแน่มากเข้าไปอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยเอา A20 เห็นไหม โอเคไม่ไปละ
เอา มาไม่กูเยอะเลยเอ้ยมันกำลังออกมาทีละตัวปะ
ค่อยๆล่อมันไงยึดแม่งเฮีย
อ้าวได้ หยุดเลย เฮียมาคือแบบตีเขาแตกแล้วคนนึงตรงไหนวะ ตรงไหนเห็นพวกกู
ไม่
เฮ้ยเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิงจากด้านไหน
มุมกูยิงไม่ได้นะ
เฮ้ยมาทีสิมาทีสิมา
แต่ว่า
นี่ไงโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมากกูเจ็บ
อย่ายิงเข่าหลังมันนะบอกไว้ก่อนไม่เข่านะเฮีย
โอ้ย
กำลังบรรจุภัณฑ์แป๊บนึง <laughs> มันเล่งคุยอย่างเดียวเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง เจาะยางเอามาเอามาเอามาตะขาพังแล้วตะขาพังเฮ้ยมา
ไม่เข่า
มาอีสิบอีกคันมาเฮ้ยไป ลาก่อน
นี่
จี้ตูดกูอยู่เนี่ย
อ้าวเหรอ มากูมาดัน
มาร์คจ๋ารถจะแตก
มากูมาดันละ
ไม่ไหวแล้วมันจูบกูอยู่เนี่ย
เอา เล่งละ โอ
เอ้ยมาแก้แค้นกูดิ้
ย
แก้แค้นดิ
ดูกูดิ เจ๊แค้นยังไงวะ
ดู
กูตายก่อนนั่นเนี่ย
โอ้รถถังแตก
5 minutes later.
แล้วก็อยู่ในรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ที่กราฟิกค่อนข้างสวยเลยนะก็ ภาพสวยหน่อยเนาะไปกันเลย
ลามันออกอยู่ไหนวะ โอ้โคตรชาเลยเหี้ย
โอ้สภาพยังไง
กูไม่ได้อ่านสแตทมาลืมซื้อมาอย่างเดียว แม่ง
เอาให้กูเดานะหลัวชา
เออ
เฮ้ยมาลุมมัน
ไอ้เหี้ยลุงงี้กูซื้อไอ้เหี้ย
มาลุมไอชีฮีไหม
ไหน
นั่นนะใกล้ๆกู
ชื่อ
ชื่ออย่างเหี้ยเอ้ยมี MC ใกล้ๆกู
ไหนเชอร์แมน
น่ะชื่อแม่ตุนู่นนะ
มาดิ
ใกล้ๆกู เอ้ยลุม
เชอร์แมนกระจอก
นี่ไงละเลยละเลย
โดนกูไอ้เหี้ย ไม่เข่าแม่ง
ละเลยอ๋อภารกิจสำเร็จเลยภารกิจเหี้ยอะไรวะ ไม่รู้เรื่องเนาะ
กูยิงเชอร์แมนไม่เข่ากูยิงตีนตะขาบแม่ง
จอยางมาจอยาง
ไม่มีอย่าง
เจาะยางเจาะยาง
มันมีอย่างให้โจด้วยโอ้
เออมีมันจีดีแซงไง <laughs> เจาะยาง แล้วจะเล่งที่กูทำเหี้ยอะไรอ่ะเล่งมากดี เออดีมาก
ตาย เห็นไหมเชอร์แมนกัน
go go
กูยังไงวะไอ้เหี้ย
น่ะเห็นซูไหม
ไหน
ลุมซูเออ
ซุปเอ้ยอันนี้เสียหาเนาะระวัง
โอ้ยเจอเทีย40คันโอ้ยคันกูใหญ่ไม่ไงโอ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่ ไอ้เหี้ยแม่งพวกกูมานี่ไง เอ้ย พวกกูมันมานาอีกโอ้มันเป็นลุมด้านหลังเต็มเลย
อยู่ไหนวะ
นู่นตรงนู้น แล้วเรากูจะอ้อมไปยังไงไปอ่ะ อ้อมเลย
โอ้รถกูยิงช้าๆอยู่
<laughs> ชุบตีเนาะนี่กูเจอแพนเซอร์7ไม่ใช่แพนเซอร์7
เฮ้ยแพนเซอร์7เลย
แพนเซอร์4กับไอเจ็ดอะ M7 อะ
ไอ M7 เฮ้ย M7
กูลุมแพนเซอร์กันมัน เจาะนี่ไงเจ็บไหมเจ็บไหมอ้าวนี่คือตาที่กูอาจจะชนะได้ไงเหรอ
พอกูซื้อที่หามา
ก็ไม่ซื้อแต่แรกไอ้เหี้ยกูจะได้โกง
เอาก็กูไม่รู้วิธีขายไง
เออ พังแล้วพังแล้ว เออดูแล้วโอ้
เฮ้ยข้างหลัง
ไม่โดน
เฮ้ยที่34มากูสู้เอง
โดนโดนโดนอ้าวเอ้ยมาโดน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  กูเจาะยางเต็มๆอ่ะ ลุมเดี๋ยวของตัวมีสองคันมีสองคัน
เจอกูละ
ไม่ไง โดนถังน้ำมันไปดีมึงอ่ะ เฮ้ยติดไฟเลย
ตายละ
เฮ้ยขั้นหนึ่ง
จ้ะสู้ได้เนาะกูไปเอา
นี่
อ๋อจะตายแล้ว
กูเองไงไอ้เหี้ยแม่งพวกกูมาแล้วอ้าวโอ
เฮ้ย้
ย
เกมใหม่
ไอ้เหี้ยนี่สุกูก็ชนะสักทีเลยที่แพ้เอาสงสารตา
ชนะตาเดียว
อ้าว
5 minutes later.
อุ้ยรถถังแม่งยังช้าไอ้เหี้ย
โก <laughs> เอ้ยชาเลยไอ้เหี้ยมึงแบบไม่ควรอยู่เข้าบ่อยเลย
ตีนตะขาบแม่งยังรีบเลยช่วยกูด้วย
<laughs> กูจะขั้นหนึ่ง มามีทีนึงเฮฟวี่ตรงนู้นอ่ะ
แล้ว
กูข้างไกลเลย
ที่เดียวที่หา
เออแบบกูแตกแน่ไอ้เหี้ย อู้เยอะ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 จริง
เยอะดิเดี๋ยวกูเอามิลินดานะ
เฮ้ยมีอินดาเลย
ดาโดนสดตีนแล้ววะ
มันมีสองคันตรงกูอ่ะ
ไม่เข่าไอ้เหี้ย เจาะไม่เข่า
เจาะยางนี้แหละ นี่ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 มาลุมกูแล้ว มาจ๋า
จ้า
รถจะแตก
ไม่ให้แตก
ไม่ไหวเลยมันลุมกูอยู่เนี่ย
มึงอยู่ไหนวะ
โอ้
เฮ้ย M7 M7
คุยตื้อโอ้ เกลือ
ไหนว่าคุยเซอร์กูเจอแต่คูเซเดอร์ไอ้เหี้ย
เอ้ย เหี้ยมันลบ มันหลินมุมมีซะนี่
อะ
เจ็บแม่ มา M7 แม่งแบบมันอยู่ไกลๆกูสองคนเลย
ไอ้เหี้ยนี่ตีนตะขาบแตกด้วยตาย
ไอ้เหี้ยนี่มันยิงกูเจ็บจังเลย
ยิงเขาท้ายตกแม่ง
แม่งไม่โดนอีกควยเอ้ยแม่งเอ้ย
ตีนตะขาบเสียหายนักโอ้ยกูตายกูตาย
กูเสียหายนักตัวเนี้ย
เอาเขาด้วย เขาตายแล้วเว้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ยมึงดูดิ Crusader ก็ ทีหนึ่ง heavy แม่งรุมยิงกูไอ้เหี้ย มาชุบดิ
กูรอด
มึงเอาสักคิวดิ
กูไม่รอดละ
เฮ้ยคิวหนึ่งคิวหนึ่ง
ตีนนะครับ
คิวหนึ่งคิวหนึ่ง ชนเออยังไงแหละดีมาก มาก
ช่วย
มาก นี่เออ เฮ้ยกูรอดูพวกมึงนะเฮ้ยมามึงลุมมิลินดา ลุมไอ้น้ำ
ไม่ใช่มีลินดา
<laughs> มึงขามิลินดาดิเอาดิ
โอเคได้ละ
นัดนึง
มัน ไอ้เหี้ยกูกำลังเล็งอยู่
เอ้ยไปแล้วไอ้ เอ้ยดูดิ2-2
ดูพวกตัวเองนะพี่อะไรเออรถเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยมิซูเออ คนญี่ปุ่นแน่ๆเลย
นายมิสุ
ดูดิลายมันยังเท่ไอ้เหี้ยเอาดิ
แม่งรถหรือเรือวะแม่ง
เรือเหี้ย
เสือกเร็วกว่ากูด้วยนะไอ้เหี้ย
เออดิอ้าวมึงไม่รู้มึงไม่เลยสักขนาดโอ้ยแย่แล้ว
โอโบไซเหรอเนี่ย
กลัวแพ้นะ
ชนะ
ที่น่ามัน2 รุม 1เลยนะ
ชนะมึงเชื่อใจในมีชูเทียหาย
พี่ เอาดิ
เห็นไหม
อุ้ย200เลย
เออ
อ้าวกูต้องเก็บตังค์ซื้อไอ้มิสูเลยแม่งดูเจ๋งว่ะกูรู้แล้วทำไมเร็วอ่ะ
ทำไม
จากขนาดความยาวของตีนตะขาบขนาดนี้
ไม่ใช่ว่ารถที่มันเอ้ย
เอ้ยเอาดิ
เชี่ยยิงสองนัดตายไอ้เหี้ย
ค่อนข้างแบบ โอ้โห
กูจะรีโหลดนานนะไอ้เหี้ย
แบบกลัวมึงโดนยิงก่อนแน่ๆ
อุ้ย
เฮ้ยแต่ดูไม่ค่อยเข้าเฮ
อุ้ย้
ยไม่สู้ไม่ดูแรงอย่างเลยว่ะ
รถถัง
เฮ้ยมันส่อม
ญี่ปุ่นนี่
ไม่สู้ของญี่ปุ่นใช่ไหม
เออ
จากชื่อเนาะ
โอ้ย
<laughs> จากชื่อเนาะ
ชื่อนี่
ยิงมันดิเอ้ยอีกนิดเดียวลบ
ไอ มึง
เอี้ยมึงเนี่ยกูโดนมันเล่นลิ้นยังไงตอนคูเซเดอร์เอาเดี๋ยวดิ
กูจะเด็ด
มันเหี้ย เดี๋ยวดิตอนนี้นายเป็นผู้นำแล้วนะเพื่อน
มันหาย
มันไม่ได้หาย
จากระยะไฟตาไอ้เหี้ย
มันอยู่แถวนี้ไอ้เหี้ยมันกูยังรอยติดตะขามอยู่เลย
นะ
เอาเดี๋ยวดิ เอาเลยเจาะยางอ๋อ เอ้ยมึงยิงอะไรเนี่ยมึงบอส
ให้กูเล่นมักยิงยังไงวะเหี้ย
เอ้ยมึงจะเล่นหนังตะลุงกัน มึงคิดว่าเป็นทอมแอนเจลี่ไหมวะแบบ
เนี่ย
เอาเลย
เออชนะ
ชนะอะไรอ่ะ กูไม่เน้นคิวกูเน้น damage ดู damage กูดิน้องมาร์กได้ใจอ่ะกูว่าไม่ได้เยอะอยู่เลย
เอ้ยปลดล็อกลำมันพิเศษแล้ว
เฮ้ยปลดล็อกเลย ดูก่อน
เอ้ย กระจอก
<laughs> แม่งทีนี้เอาใหญ่แล้วมึงไอ้เหี้ย